อนุทินเผย หน่วยงานรัฐและเอกชน รวมกลุ่มขอรับการฉีดวัคซีนโควิดได้ ช่วยเพิ่มให้เข้าถึงรวดเร็วนายอนุทินชาญวีรกูล แจ้งหน่วยงานรัฐและเอกชน รวมตัวขอรับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ หรือจัดสถานที่และบุคลากรทางการแพทย์ แล้วขอรับวัคซีนไปฉีดเอง ช่วยเพิ่มการเข้าถึงวัคซีนอย่างรวดเร็ว แจ้งผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจากเรือนจำ และไซต์ก่อสร้างที่เขตหลักสี่ ใช้ Bubble and Seal ควบคุมไม่ให้เชื้อแพร่สู่ภายนอก ถือว่าควบคุมได้ ยังไม่ถึงขั้นต้องเพิ่มมาตรการ สำหรับจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มขึ้นอย่างมากนั้น คลัสเตอร์หลักมาจากเรือนจำ ซึ่งเป็นพื้นที่ปิดและไซต์ก่อสร้างเขตหลักสี่ ที่สั่งปิดแล้ว ได้ทำเป็นโรงพยาบาลสนาม ทั้งหมดใช้มาตรการ Bubble and Seal ไม่ให้มีการแพร่เชื้อสู่ภายนอก คัดแยกประเภทผู้ป่วยเป็นกลุ่ม เขียว เหลือง แดง โดยจะนำเฉพาะผู้ติดเชื้อ มีอาการที่ต้องถึงมือแพทย์จริงๆออกมา